Toyota Altis นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปีประมาณ 2014 จนถึง 2019 ลูกค้าออเดอร์งานชุดหุ้มเบาะแบบ VIP นะครับ VIP คือตรงกลางเขาจะเป็นหนังลายตารางแบบนี้ ลูกค้าออเดอร์หนังดำนะครับได้สีครีมเพื่อเข้ากับตัวตรงกลางเป็นสีครีมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยหนังสังเคราะห์ PVC เกรดพรีเมียมหนา 1 มิลรับประกันให้ 2 ปีนะครับ สีหนังเลือกได้นะครับอันนี้จะเรียกว่าสีหลักสีหลักเราเลือกได้ สีของหนังลายตารางตัวนี้เราก็เลือกได้จะเห็นว่าการตัดเย็บเนี่ยเรา ตั้งใจตัดนะเราไม่ได้เอามาเป็นทั้งผืนแล้วก็แปะแปะนะจะเห็นว่าลายเนี่ยมันจะถูกแบ่ง พอดีสวยงาม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างส่วนด้านหลังแบบนี้นะก็จะประมาณนี้เลย สวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจแจ้งได้ ท่านใดสนใจก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับสอบถามรุ่นรถปีรถนะครับปกติก็จะเป็นรถญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมานะครับเราก็จะมีแบบ สำหรับการตัดเย็บเพื่อเข้ารูปแบบนี้เลย ส่วนแบบลายและสีหนังแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับแต่ละคนแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันมีทั้งงานหุ้มเรียบแล้วก็งานเสริมเบาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ